เฮ้ยแทงมาแทงมาคุณพิษแทงมา
ไอ้ยานะ
ตาย เฮ้ยคุณแทงแทง แทงมาแทงมา
เดี๋ยว
เอาตาย
โอ้
คุณพิษแทงแทงไอ้แทงตัวหนึ่ง
โอ้นี่ไง
อุ้ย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 
อุ้ยเกือบไปแล้ว
โอเคตาย แทงมาเหรอ
เฮ้ยแทงมาแทงมาแทงมาหินมันลอยมาเลยนะ
เดี๋ยว ลูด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  โอ้ยก้อนหินก้อนหินช่วยด้วยโอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ย
<laughs> ใส่วะเนาะ ดึงไวมากเลย
เอ้ยนี่มัน
เฮ้ยแทงมา
เก็บโอเคนะ
ตาย
ตาย อีนี่ก็อย่าเสือก เฮ้ยมีอีกตัวนึง
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ที่ไหนอะ
โอ้ย
แทงมาแทงมาคุณพิษ แทงมาแทงมาลูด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 
เฮ้ยนี่ สองตัวแล้วสองตัว
ตายลูดให้หมดลูดให้หมดก้อนหินก้อนหิน โอเค
I have found my new favorite gun.
โอ้มาถึงก็ได้บิ๊กกันเลยนะครับผม
เฮ้ย
ไอ้ด่านเนี้ยไอ้ด่านนี้มันเป็นด่านเก่านะแล้วก็อย่างผมก็
จริงดิ
เอา mod Big Gun กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับผม คนดูไม่ต้องตกใจนะครับ
อะไรครับเนี่ย
<laughs> เผื่อคนดูตกใจเฮ้ยเอา Big Gun มาเล่นอีกแล้วไอ้ด่านนี้ผมบอกไว้คำเดียวผมเคยเล่นไปแล้วนะแต่มันโหดมากนะตอนจบนะครับผมก็เลยต้องถือปืนกระบอกนี้มาช่วยเล่นนะฮะ
จริงอ่ะโอ้โอเค โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Tee Gamer Channel ตามเคยครับแล้วก็อยู่กับเกมเดิมเกม Left 4 Dead 2 กับด่านที่มีชื่อว่า Space Jockey ในความยากระดับ Expert ซึ่งด่านมีทั้งหมด 1 ด่านหรือเปล่า
ฮะ
1 ด่านหรือเปล่า
นี่ด่านเดียว <laughs>
น้อยนะ จะเหมือนกับไอ้ วัววูดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่น่าจะเป็นแบบในคลิปที่แล้ว คลิปนี้นะก็จะต่อจากในคลิปที่แล้วเลยนะครับคนดูแต่อาจจะ น่าจะลงเป็นวันถัดไปเนาะประมาณนี้ ก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม โอเค กดสวิตช์นะ
โอเค อยากจะบอกคนดูว่าอย่าลืมหาข้าวมากินด้วยนะ
ระวังดูใช่เฮ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูดเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะมันไปเองนะเนี่ย
ข้าวมากิน
เดี๋ยว
ทีนี้ คนหาข้าว
โอเค อู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอยานั่นมันอะไรเนี่ย
คุณพิษระวังตัวนะคุณพิษ
โอ้ย
ปืนบิ๊กกันกระบอกนี้มันค่อนข้างที่จะรัวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น mod ของ big gun โดยตรงเลยนะครับผม
อะไรอะ มาละมาละ อย่าบอกแล้วว่ามันต้องมากันหมดอะ <chuckles> เนี่ยมาแล้วเนี่ย
อันนี้ได้ทั้งความแรงของตัวปืนแล้วก็ได้ทั้งการลั่นกระสุนของปืนนะฮะปืนก็จะยิงแรงขึ้นแล้วก็ลั่นกระสุนที่ไวขึ้นนะ <laughs> โอ้ใครยิงหัวใครยิงหัว
<chuckles>
หัวโยกไปที
<chuckles>
ประเด็นเราแทบไม่ต้อง reload เลยนะกระสุนมัน reload ของมันเองอัตโนมัติเลยภายในแค่เสี้ยววิ
โอ้ เออ
อันนี้ปืน mod ของ
ตกใส่เกาะ
big gun เนี่ย มันลูดแทงภายในชุดเดียวเลยนะ ไอ้ด่านนี้ค่อนข้างที่ยากพอสมควรนะครับคุณดู อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะไอ้ด่านนี้มันยากจริงๆนะ เดี๋ยวคนดูดูด้วยกันจะเข้าใจนะ <laughs> ว่าทำไมมันถึงยาก เฮ้ยแทงมาแทงมาคุณพิษแทงมา
ในยานนะ
ตาย
โอ้ตายฮะ เราต้องขึ้นยานหรือเปล่านะ
ตรงนี้มีบิ๊กกัน
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาทางนี้นี่หว่า ต้องมาทางนี้
ไปทางไหนอะ ผมลืม
นี่ฮะเอ นี่ฮะตามผมมาเนี่ยไอ้ตรงข้างแหลมเนี่ย
อ้าว
ที่เราแคมป์อ่ะ
เมื่อกี้มันอ๋อเมื่อกี้มันคือประตูยังไม่ได้เปิดใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เล่นนาน
นี่ประตูเปิด
อันนี้ลืมจริง อันนี้เราอยู่นอกโลกเนี่ยนะใช่ป่ะโอ้โหใช่อยู่นอกอวกาศโอ้ยโดน
ถ้านอกโลกเองคงไม่มียานอวกาศนะ รู้ตอนนี้ยิงมั่ว
ปืนมันแรงจริง อันนี้มันเป็นห้องอะไรสักอย่างอะคุณพีท
ๆห้องอะไรนะ
ดูดิมันเป็นห้องเลยอะ
อืม มีอะไรนะ
อันนี้เราก็อยู่ในยานของแจ็คกี้นะฮะ กำเนิดแจ็คกี้นะแจ็คกี้มันเกิดมาจาก เราลงข้างล่างอะคุณพีท
เกิดมาจากไม้ไผ่
เกิดมาจากอะไรฮะ
ลูกกอกมันเกิดมาจากไม้ไผ่เนี่ย
เฮ้ยคุณพีท Boomer บายโอเก็บได้แล้ว ไอ้ Boomer
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไหลไหลไหล
ผมกดนั่งแล้วเนี่ย โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยคุณพีทระวังนั่นซอมบี้เพียบเลย ลูกกอกลูกกอก โอ้โดน
เอ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ชีชุบกับ first aid
ผมกดนะ
โอเค กดเปิดไฟก่อนนะ
คุณซอมบี้เพียบเลย
ปืน โอ้ย
Hey, that's not cool. Seriously.
โอ้โห
อืมตายหมู่
ไอ้ตรงนี้มี first aid
ไงต่ออ่ะ
เมื่อข้างล่างนี่ให้ลงข้างล่างหรือเปล่าคุณพีทดูดิ
มีทางไปให้บ้างไหม
God, this gun feels
ฮะ
นี่ไง
นี่เหรออ๋อ
เดี๋ยว นี่มันนี่มีอะไรมีสกา
เดี๋ยว
คือไม่ได้ลงมันต้องลงอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ลงมาตรงนี้แล้ว มันยังไงอ่ะ
ลงมาสิ โซเชียล ฮัลโหล
อ๋อลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลงมันก็ตบไปดิคุณพีทต้องรอโรเชลลงมาก่อนนี่ไงลงแล้วเนี่ย
ลงไปอย่างนี้
จะโดดลงไปไงนะลงไปนอนข้างล่างกันนะ
โอเค
<laughs> ลงไปกิ้งอยู่ข้างล่าง
อีก เกือบแล้วเกือบแล้ว ดีนะครับผมเกือบมาแล้ว
โอเคทางนี้
ตรงนี้มาตรงนี้มา ใช่ปะวะเออตรงนี้จริงด้วย อู้ระวัง
โอ้ผมยังไม่
ระวังเดี๋ยว
มีอาวุธยังไม่มีอาวุธประชิดเลย คุณพีท
โอ้โหไม่ใช่ทางนี้แล้วแหละ
ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ <laughs> โอเค
เกือบไปแล้ว
โก๊ะกับหมอไม่มาเนี่ยโก๊ะกับหมอไม่มาด่านนี้ค่อนข้างยากอีกด่านหนึ่งเลยนะเอาจริงๆที่ผมต้องถือปืนบิ๊กกันมาเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลแหละ
เกือบเดินหน้าเดิน
เดี๋ยวก็ดูก็เข้าใจเองนะเพราะว่าตอนจบยากจริงนะฮะ เครื่องบน
ผมเข้าใจ
<laughs> จริงๆถ้าบอกว่าถ้าจะเล่นความท้าทายก็ได้อยู่นะแต่อาจจะ จบก็น่าจะหลายเทคหน่อย <laughs> อันนี้เรื่องจริง อาจจะหลายเทคหน่อย
เอ๊ะยังไง
คุณพี่ฝั่งนี้เนี่ยลงมาเลย
เดี๋ยวกำลังตามไป
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ทางนี้อ๋อโอเคทัน อืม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 
ยิงรัว
เออ ขอระเบิด drop หน่อย
ๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย อืม นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า
มาเรื่อยๆเลยเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย อุ้ยแน่แน่แน่ มือยาว
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยคุณแทง แทงมาแทงมา
แล้วอะ
เอาตาย
โอ้
โอ้โห อีกตัวหนึ่งนะคุณ พี่แทงไอ้แทงตัวหนึ่ง
โอ้นี่ไง
อุ้ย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 
อุ้ยเกือบไปแล้ว
โอเคตาย ปืนมันแรงมากอะลูดแทงภายในไม่กี่ชุด ตายอันนี้ expert จริงนะคุณดู
อืมใช่แบบแป๊บเดียว
expert จริงๆนะครับระดับยากมากนะครับยากมากนะ เดี๋ยวบอกว่า ผมเล่นระดับปกติหรือเปล่าไม่ปืนนี่มันแรงอยู่แล้วแล้วก็บวกกับ mod โดยตรงมันด้วยมันก็เลยแรงผิดปกติ โว้โห จริงๆจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับ mod ผมว่าน่าจะความแม่นยำของปืนแล้วก็การลั่นกระสุนของปืนด้วย
ขอเฟิร์ส
Ammo.
มันเป็น mod เฉพาะของมันเองเลยนะครับคุณดู โอเชล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมเอง
คุณเพชร
ไอ้สโมก
มันมี first aid อยู่ตรงนี้มาเอาก่อนก็ได้มั้ย เอาเอลลิสทำอะไรนะนั่นน่ะฮิวเลย
ตรงไหน
เอาไปแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมเก็บไปแล้ว
อ๋อ
เอาไปแล้วแล้วก็โดนดึงอะ
Charger ตาย
โอ้ย
สโมกมันเอาอีกแล้วนะตัวแสบเนี่ย
แต่ไอ้ตรงนี้มันจะเปิดอะ
เฮ้ย Jockey Charger Charger Jockey เฮ้ย Witch คุณ
หมด
ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลูดไอ Witch ภายในชุดเดียวนะฮะคุณดู
ไหนๆมันอยู่ไหนต้องหาตัวมันอะ
นี่ เอ้าคุณพีท
นี่ไง ยิงตรงนี้เลย <chuckles> ยิงตรงนี้เลย <laughs>
ผมจะให้คุณดูคุณพีทไปเปิดเรียบร้อยเลยอ้าวแล้วประตูไม่เปิดอ่ะ
<chuckles> ยิงตรงนี้เลย
อ้าวไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันทางที่เรามาเนี่ย
เอ้าทางที่เรามา ผมจะโชว์คนดูให้หน่อยคุณพีท เล่นซะเอ้าแล้วประตูมันไม่เปิดอ่ะ
ไม่รู้อะอันนี้ผมไม่รู้อะ มีกลไกอะไรหรือเปล่าอะ
ไอเฮียสเปเดอร์
อ๋อตรงนี้เปล่าใช่ตรงนี้เปล่าเนี่ยตรงนี้มีทางไป
อ๋อทางนี้ <laughs> โอเค
อุ้ย
ยิงรังไข่จ็อกกี้ให้พังนะคุณ
เฮ้ย
เหมือนคลิปที่แล้วเลย
โอ้โห
แต่จ็อกกี้มันเกิดมาเป็นดงเลยตัวเนี้ย
อืม
ลูดให้หมด ยิงไข่มันให้แตกให้หมดเลยจ็อกกี้เนี่ยเดี๋ยวมันเกิดมาขี่หัวอย่างเดียว
ต้องเข้าไป
ตาย
จากี
จากีบัสซี่
ไงต่อนะนี่ อ๋อนี่ไง มาเอาไว้นี่
คุณพิษอ๋อกดแล้วเหรอ
Escape
ตรงนี้มีของ
เอ้ย
ตรงนี้มีกระสุนนะคุณพิษ แต่ผมปาระเบิดล่อซอมบี้ให้คุณพิษไป ปาไปแล้วไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยโอ้ย ไปแล้วโว้ย
ปาระเบิดล่อซอมบี้ให้ไปแล้ว มี2 ลูกนะฮะ
ไปแล้วโว้ย
<laughs> เฮ้ยคุณพิษทำไมไปเร็วจังเลยเนี่ย
เนี่ยประตูเปิดแล้ว
ไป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 
<chuckles> ไปแล้วโว้ย
เดี๋ยวบอทมันก็จะวาร์ปมาเองไม่ต้องห่วงอะบอท
มีใครอยู่หลังโอ้โห
อุ้ยอะไรวันนี้อ่ะ โอ้
อืมไปแล้ว
ไอตรงนี้แหละครับคุณดูที่ยากที่สุดนะฮะ
โอ้โห ยากคือมันออกมา ไม่จำกัดเลย
ใช่มันมาทุกทิศทางเลยตรงนี้อะที่ต้องเอามอดบิกันมาช่วยนะฮะ
โอ้ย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 อื้อหือทะลึ่งบ้องแล้ว ทะลึ่งบ้องแล้วมึงอ่ะ
มืดมาก มีการวางไว้ก่อนนะคุณพิษ
ดอกเอ้ย
เล่น M4 บ้าง เดี๋ยวเอาไปใช้ไอ้นั้น
เออ กี่วัน
Taking the big gun.
โอเชลเอาปืนอย่าไปเล่นปืนผมดิโอ้โหอะไรเนี่ย
<chuckles> ต้องกดอะไรหรือเปล่า
เอลลิสกดเลยคุณวิทย์
โอเค นี่แหละ มันจะมาหลายทิศแล้ว
แทงเยอะนะฮะตรงนี้เยอะมากๆนะฮะ
ผมว่า ผมว่าต้อง ผมว่าซอมบี้อะเยอะ <chuckles>
ตอนนี้ซอมบี้เยอะมากต้องบีกันละ เยอะเยอะจริงตรงนี้เยอะจริง
เออ ทะลึ่งนะ ทะลึ่งไง ไอเวรเนี่ย ไม่มีกล่องกระสุนพิเศษด้วย
ใช่ใช่ใช่มีบีกันนะช่วยได้เยอะ <laughs> มันจะหมดความท้าทายไปนะแต่ว่านั่นแหละมันทำให้แบบว่าเราเล่นเกมง่ายขึ้นนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ
เรื่องเลย
<laughs> โอ้
โอ้
reload กระสุนแป๊บหนึ่งคุณวิทย์คุ้มกันหน่อย
โอ้โห
แทงมาเหรอ
เฮ้ยแทงมาแทงมาแทงมาหินมันลอยมาเลยฮะ
เดี๋ยว ลูดโอ้ยก้อนหินก้อนหินช่วยด้วยโอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ย
<laughs> ใครวะลูก ดึงไวมากเลย
เอ้ยนี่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 ไงไอ้ตรงแสงอะ
เฮ้ยแทงมา ตาย
ตาย อีนี่ก็อย่าเสือก เฮ้ยมีอีกตัวนึง
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ที่ไหนอะ
ไปยัง ไป
โอ้
You're gonna have to do better than that to kill me.
หิวแป๊บ เบบี้หิวเหรอ เก็บไว้ก่อนเหรอ
ไม่ต้องฮะบอดฮิวให้แล้ว
เสียงปืนนี้บั๊กเลยอ่ะ โอ้ เสียงปืนกระบอกนี้บั๊กไปเลยอ่ะ <laughs> เสียงมันแปลกๆอ่ะเสียงมันซ้อนอ่ะ ซ้อนกับปืนสกา
ยิงลงพื้นยิงลงพื้นยิงลงพื้น
ยิงลงพื้นเหรอ
ยิงลงพื้นมันจะได้เนี่ย
รีโหลดโอเคโอ้โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แทงมาแทงมาคุณพิษ แทงมาแทงมาลูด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 
เฮ้ยนั่นไง สองตัวแล้วสองตัว
ตายลูดให้หมดลูดให้หมดก้อนหินก้อนหิน โอเค
ไป
ผมถือบิ๊กกันเอาไว้จำเป็นเท่านั้น โอเค วางไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเกมมันหมดนุก ว่าแต่ผมยังไม่เจออาวุธไปชิดเลยนะเนี่ยสลับปืนก็ไม่ได้
จะมาอีกแล้ว
เฮ้ยเอลลิสอย่าเล่นอย่าเล่น วางไว้เลยวางไว้เลย
เดี๋ยวนะ มันต้องไปกดตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอะ
กดไหม อ่ะไปกดไปกดเดี๋ยวผมรอ
ไม่รู้อะ
คุณพิษไม่ใช่มาแล้วเนี่ยนี่มาแล้วนี่
เฮ้ย ก่อนดีกว่า <chuckles> ไปก่อนดีกว่า
เยอะๆโดนดูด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 
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องลงล่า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 ง
ไม่น่าใช่คุณพิษอยู่ข้างบนถูกแล้วไม่ต้องลง
เมื่อกี้โดนดูด
มีการผมขึ้นมาก่อน คุณพิษข้างหลังจุดอ่อนอยู่นี่ ตายตายตายลูกกอกตาย
เอออุ้ยตายโอ้โห
คุณลงล่างลงล่างเลย ลงล่างลงล่าง
โอเค
ลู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  มาเลยมาเลย ตามมาตามมา
มาต้องกดแล้วล่ะ <chuckles>
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วนะ เตรียมตัวเตรียมตัวใช้อะดรีนาลีนคุณพิษอ้าวไม่ได้เอาอะดรีนาลีนมาเหรอ
ไม่มีไง มีแต่พิว เฮ้ยสมมติ
เอาเฮ้ยผมให้อะดรีนาลีนใครไปวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย คุณพิษ คุณพิษขึ้นมาคุณพิษขึ้นมาคุณพิษ
เออเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้
เอาไว้
อ้า
คุณพิษ
โอ้ยอีทองเอ้ย
คุณพิษขึ้นมาคุณ ขึ้นมาเลยขึ้นมา
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเฮ้ยคุณพี่อย่า
<laughs>
อย่า
เฮ้ยอะไรอะ ไอ้ตัวเนี้ยยากจริงนะทุกคน ถ้าไม่มีวิการเล่นยากอะเล่นยากจริงตรงนี้ คนดูต้องมาเล่นต้องมาลองเล่นดูนะถ้าแบบไม่มีปืนโหดๆนะ
ตรงนี้นะ
วู้ฮู้เข้ามาแล้ว
มานะ เอามายังไม่นี่อะ
โอเค
ยังไงนะ
<laughs> คุณพิษอยู่ดีเมื่อกี้ลงมาทำไมคุณพิษ
นะต้องรอให้ตายอะ <laughs>
<laughs>
เมื่อกี้มีใครไม่รู้ฮิว
เออไอริสแตก
ฮะ
ระวังแทงระวังแทงระวังแทงกว่าจะตายได้ครึ่ง
ผมได้ยินเสียงแทง
เฮือ เอาคุณพิษเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ได้ไงอะ มันก็ขึ้นมาแล้วนี่
เข้ามาโอเค จบแล้ว
โอเคไปแล้วครับ โอเคจบสักทีโอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับด่าน Space Jockey นะครับ หวังว่าทุกคนทุกท่าน คงจะชอบไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหากใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมกับคุณทีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม